สลังฮีวันนี้นะคะมา Central Westville มาหาข้าวทานค่ะ เพิ่งเห็นว่าเขาแบบจัดเทศกาลปีใหม่อุ้ยสวยอ่ะ เป็นซุ้มดอกไม้นี่นี่นี่ แล้วแบบจัดเหมือนธีมงานวัดเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่า มีเขาทำปราสาททรายเทียมด้วยนะ น่ารักมากไปดูกันจ้า go วันนี้คนเยอะมากเลย ทั้งประชากรคนและประชากรน้องหมา น้องแมว เซลงเซเลบมากันเต็ม เฮ้ย ดอกไม้สวยมากอ่ะ ถึงจะเป็นของเทียมแต่ก็สวยนะ นี่นี่มีหงส์ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นซุ้มแบบ นมัสการหลวงพ่อเนาะ ทำสวยจังเลย ไว้ไหว้หลวงพ่อเนาะรดน้ำ ไม่มีคนพอดีเลย แอบถ่ายมุมกลับ นี่มีแบบว่า ทำเหมือนอะไรนะ ปราสาททรายเนาะ โอ้ น่ารักจังเลย มาเที่ยวกันได้นะคะ แล้วก็มีขายของเนาะ ร้านนี้น่ารัก ฉลาด ขนนิ่มจังเลย อ๋อ แอลลี่ เอา แอลลี่ อ๋อ ตัวเมียทั้งคู่เหรอคะ
อันนี้มันเพิ่งออกลูกมาอ้วน
อ๋อ แต่มีตัวผู้อย่างนี้อีก
ไม่ตัวผู้ไปผสมกับที่อื่น
อ๋อ เป็นพันธุ์อื่น
น้ำเชื้อ
ค่ะ อ๋อ ไปผสมข้างนอก